แปด สิบ ปีที่สร้างมาของลุงฟิสในซีนที่เราจะได้เห็นนายกลุงฟิสรำพึงรำพันถึง สิบ ปี
ที่สร้างกว่าสิบปี
ที่ตัวเจ๊เป็นกระเทย
ผิดผิดขอโทษขอโทษคือลุงแกจะพูดเหมือนสรุปเรื่องราวของลุงแกในซีรีส์เก่าที่อาจจะไม่มีใครได้ติดตามมาก่อนว่า Daredevil ทำลายโครงสร้างทางธุรกิจของแกที่ลุงแกสร้างมา สิบ ปีซะชิบหายยับเยินไปหมดนี่นะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นปมหนึ่งที่ทำให้เห็นลุงแกเนี่ยอาฆาตมาตร้ายพวกศาลเตี้ยโดยเฉพาะ Daredevil ในตอนที่หนึ่งนั่นเองครับโดยถ้าย้อนไปในซีรีส์เก่าในซีซั่นหนึ่งในปี สองพันสิบห้า เราจะได้เห็นว่าอาณาจักรแรกของลุงฟิสเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยมียูเนียนอัลไลเป็นแกนหลักโดยจะเป็นบริษัทก่อสร้างที่รับงานสร้าง Hell's Kitchen ขึ้นมาใหม่หลังจากเหตุการณ์ Battle of New York ใน Avenger ภาคแรกในปี สองพันสิบสอง แต่ในความเป็นจริงเนี่ยลุงแกใช้บริษัทที่ว่าฟอกเงินที่ได้จากอาชญากรรมและธุรกิจมืดและเราจะได้เห็นลุงโดนจับที่บอกว่ามันไม่ยุติธรรมเพราะ Daredevil ในตอนท้ายซีซั่นหนึ่งนั่นเองครับและเราจะได้เห็นว่า Daredevil เนี่ยก็ยังคงรังควานตามล้างตามเช็ดเครือข่ายอาณาจักรธุรกิจของลุงฟิสมาตลอดในซีรีส์ Echo ถึงแม้ในท้ายที่สุดเราจะเห็นว่าเป็นเพราะมายาโลเปสต่างหากที่ทำลายสถานีขนส่งของลุงฟิสก็ตามลุงแกก็ยังคงแค้นฝังหุ่น Daredevil แบบนี้อยู่นั่นเองเลย
เจ๊อยากตาย
ครับนั่นยังไม่เลิกเล่นมุกแบบนี้อีกนะครับเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขสิบปีเนี่ยของลุงฟิสพูดขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะเชื่อมโยงกับที่ซีรีส์ Daredevil ในซีซั่นแรกในปี สองพันสิบห้า เดินทางมาครบ สิบ ปีที่ซีรีส์ Born Again ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยก็ได้นั่นเองเลยครับ